อธิบายก่อนว่าเรื่องพลังงานเราเองก็มีพลังงาน เพื่อนๆเราก็มีพลังงาน คนรอบข้างเราก็มีพลังงาน เราจึงต้องมารู้ว่าเฮ้ยมันถึงเวลาแล้วอย่างวะที่เราจะต้องล้างพลังงานลบๆ บางทีเราปัดหน้าฟีด Facebook ไปโอ้โหเจอข่าวโน่นนี่นั่น เป็นพลังงานที่มีลบเยอะกว่าบวก เราก็ถ้าเกิดว่าใครที่เจอแบบว่าคนพลังงานลบอะไรเงี้ยเราอาจจะแอบซ่อนฟีดซ่อนโพสต์เขาไปก็ได้ พลังงานมันเชื่อมต่อถึงกัน พวกเราเนี่ยก็เชื่อมต่อถึงกัน ถ้าครูมีพลังงานบวก พอพวกเรามาเจอหน้าครูทำไมครูถึงบอกว่าครูอธิษฐานบ่อยๆว่าใครเจอหน้าครูแล้ว จะต้องมีความรักที่ดี จะต้องมี ชีวิตที่ happy มากขึ้นนะ จะต้องแบบว่าประสบความสำเร็จนะ เพราะว่าอะไรเพราะครูสร้างพลังงานบวก พอครูสร้างพลังงานบวกแล้วพวกเราเนี่ยก็จะได้รับพลังงานบวก แต่ถ้าเมื่อใดก็ตามที่เราไปเจอคนที่แบบเขาลบๆอะไรเงี้ย เราไม่ได้รับโดยทางตรง เราก็รับโดยทางอ้อม เช็คอารมณ์ตัวเองว่าทุกวันนี้เราบ่นเยอะไปไหม เครียดไหม ตกกังวลอะไรไหม เฮ้ย ถ้าเราจับอารมณ์ตัวเองได้เร็วอะเราจะรู้ว่า เฮ้ย เรากำลังลบอยู่นะเว้ย ข้อที่2คือทำอะไรก็โดนบล็อกไปหมด หาเงินก็ได้ยาก เกิดภาวะแบบเฮ้ยติดขัดไปหมด ลูกค้าก็นอนมันถูกบล็อกอะแสดงว่าเราเองเนี่ยแหละ พลังงานลบของเราเองเนี่ยแหละ มันไปบล็อกสิ่งที่เป็นความโชคดีของเรา เราไม่รู้ตัวว่าเราบล็อกตัวเอง เราอาจจะโทษเศรษฐกิจ เราอาจจะโทษนู่นนี่นั่น แต่เราอะบล็อกตัวเอง ด้วยการคิดว่าเศรษฐกิจมันไม่ดี บางทีอะความคิดเรานี่แหละมันบล็อก ความรู้สึกเรานี่แหละมันบล็อก เปลี่ยน mindset ใหม่ เปลี่ยนอารมณ์ใหม่ มองในสิ่งที่ดี เพื่อ unblock เงินหาง่าย หรือว่าแฟนเรื่องแฟนอะไรเงี้ย เฮ้ยไม่เป็นไร แฟนเรายังอยู่ดี เรายังอยู่ดี เรายังสุขภาพแข็งแรง เฮ้ยเราเป็นสิ่งที่โชคดีที่สุดแล้ว แล้วเราก็คิด mindset ใหม่ว่าทุกอย่างเป็นเรื่องง่าย ทุกอย่างต้องผ่านไปได้ด้วยดี มาข้อ 3 หงุดหงิดง่าย ข้อที่ 4 เราจะรู้สึกว่าช่วงเนี้ยมันสับสนมีคนน่ะเขาถามคำถามเข้ามาหาครู ครูคะช่วงนี้ติดขัดมากเลย รู้สึกสับสนตัวเองไม่รู้ว่าชีวิตตัวเองอ่ะมันไปไม่ถึงไหนสักที แล้วครูก็เลยบอกว่าลองเขียนชีวิตตัวเองนะ ตอนนี้มาดูซิว่าเป็นยังไง ไม่รู้ว่าชีวิตอยากได้อะไรอะไรเงี้ย รู้สึกเหมือนถูกครอบงำสับสนวุ่นวายใจ วางเป้าหมายไม่เจอ ให้มองไปไกลๆ ไม่เช่นนั้นเราจะติดสตั๊กอยู่แค่ปัจจุบันตรงเนี้ยที่มันแบบมันยังแย่อยู่อ่ะ แล้วเราจะ รู้สึกแย่กับชีวิต จิตวิญญาณเราต้องการอิสรภาพ เวลาที่เราเจอสถานการณ์แบบนี้หันหน้าไปทางไหนก็ดูแบบโอ้โหคุยกับใครก็ไม่ได้เนาะ ทำอะไรก็ต้องระวังระแวดระวังไปหมดเนี่ย มันจึงทำให้เรารู้สึกขาดอิสรภาพ ที่เราบอกว่าพยายามหาเงินกันเพราะอะไรเราต้องการอิสรภาพเราต้องการอยากจะไปเที่ยวที่ไหนก็ได้อยากจะกินอะไรก็ได้อยากจะมีเงินแบบว่าเวลาพ่อแม่เราป่วยแล้วก็มีเงินจ่ายอะไรเงี้ยตัวที่ความต้องการจริงๆของเราคืออิสรภาพนั่นเองดังนั้นคนที่แบบตื้อๆติดๆรู้สึกว่าชีวิตไม่ไปถึงไหนครูบอกได้เลยว่า เราแค่รู้สึกว่าเราไม่มีอิสรภาพ ใช้ชีวิตในปัจจุบันให้มันคุ้มค่า พัฒนาตัวเองขึ้นมาพัฒนาทักษะอะไรบางอย่าง มันได้ก้าวหน้ามากขึ้น ความต้องการ 6 ด้านของมนุษย์อะมันมีแค่ว่าเราต้องการอิสรภาพ เราต้องการเป็นผู้ให้ เราต้องการเป็นผู้รับ เราต้องการที่จะเป็นคนที่ก้าวหน้า เราก็ทำ Success Daily ในแต่ละวัน ตั้งเป้าหมายเล็กๆ ในแต่ละวันที่เราจะทำสำเร็จ เช่นวันนี้ฉันสามารถลุกขึ้นมาสวดมนต์ได้ หาปิดดีลลูกค้าได้ 300 บาทในวันนี้หรือว่าขายของได้ 300 บาทในวันนี้Success แล้ว เอาแค่ Success Daily ในแต่ละวันเล็กๆ โกเล็กๆ เป้าหมายเล็กๆ เพื่อให้เรารู้สึกว่าเราได้ก้าวหน้านะ